รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุธรรมในรายการถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้ไปอ่านไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือบทความของทางอังกฤษนะฮะ เขากำลังเขียนว่า ในสิ่งที่เรียกว่าศาสนาวันนี้เนี่ยเด็กๆเนี่ยเริ่มจะไม่มีศาสนากันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าหลงมาเป็นในไทยแล้วเราจะเป็นยังไงครับเพราะวันนี้เนี่ยมีอังกฤษมีเยอรมันนะฮะมีออสเตรเลียมีหลายหลายประเทศครับที่เริ่มที่จะมีความกว้างขวางในความว่าไม่มีศาสนาไม่มีการนับถือศาสนากันนะฮะวันนี้เรามาคุยสนทนาธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการละครับ
เจริญพร
มันอย่างนี้ครับหลวงพ่อครับในส่วนเรื่องของ คนที่เขาไม่มีศาสนาไม่ใช่ว่าเขาจะมาย่ำยีเบียดเบียนศาสนานะครับหลวงพ่อแต่เขา
เขาไม่สนใจเขาไม่เห็นความสำคัญคือเขาไม่ให้ค่าของมัน
ไม่สนใจ ครับหลวงพ่อ
คือไม่ให้ค่าของศาสนาว่าจะช่วยชีวิตอะไรเขาได้
ครับหลวงพ่อเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยวันนี้ครับหลวงพ่อปัญหานี่หนักมากตรงที่ว่าเด็ก บางกลุ่มบางพรรคบางพวกและออกสื่อนะฮะเขาบอกว่าพุทธประวัติไม่ใช่เรื่องจริง
มีชวน มีชวน
อืม
แต่ผู้วัดเมกเอา เมก
<laughs> อย่างเงี้ยหลวงพ่อมันจะไม่ใช่
มันไม่ไป แล้วต่อไปเนี่ยมันจะบอกอัลเลาะห์ก็ไม่มีจริง
อ่ะ
พระผู้เป็นเจ้าก็ไม่มีจริง
<laughs> ครับ
พระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่มีความจริง
เออ
เป็นเรื่องเล่ากันมา
ครับหลวงพ่อ
แต่งกันขึ้น
เออครับหลวงพ่อ
เมกกันขึ้น
เออฮะอย่างเงี้ย
แต่นี้มันไม่ไปดูหลักฐาน
ไอ้
กุฏิวิหาร สถูปที่เผาอะไรต่างๆใน อินเดีย
อินเดียครับหลวงพ่ออ๋อฮะครับ
ใช่ คืออย่าสนใจว่า เป็นทุกข์เป็นร้อนกันเกินไปว่าเด็กจะเลิกทิ้ง ไม่เอาศาสนาแล้วจะมาถึงเมืองไทยเมืองไทยจะเป็นยังไง
อืม
อามาว่าการปลูกฝังในประเทศไทยกับฝรั่ง มันคนละอย่าง
ครับหลวงพ่อ
ไอ้นั่นเขาจะเน้นเรื่องเสรีเสรีภาพ
อืม
ถือศาสนาเหมือนไม่มีเสรีภาพ
ครับ
ต้องคอยทำตามระเบียบจารีตประเพณี ตอนนั้นเห็นว่าอิสลามเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
เขาคุมฮิญาบ แต่บางคนเนี่ยชักจะเริ่มไม่คุม และมีอยู่รายหนึ่ง
ครับหลวงพ่อ
คุมคุมหลวมหลวม
อืม
ตำรวจ
ครับหลวงพ่อ
ตำรวจอิสลามเนี่ย
อ่า อ่า
เขาเรียกตำรวจศีลธรรม
ครับหลวงพ่อ
ไปเตือน เตือนยังไงไม่รู้ เกิดอะไรกันขึ้น ตำรวจทุบตี
โอ้
ผู้หญิงคนนั้นตายเลย
โอ้
ตอนนี้เกิดจลาจล
ครับหลวงพ่อ
เหมือนกับไปเอาน้ำมัน ราดบน กองไฟ
อ๋อครับ
คือส่วนใหญ่ชักจะเริ่มรำคาญ
ครับหลวงพ่อ
ต่อเครื่องแบบระเบียบแบบแผน จริงๆก็เราดีงามนะอิสลามนี่เรื่องแต่งเนื้อแต่งตัวนี่ก็ปกปิดได้ดีมาก ของเราเดี๋ยวนี้ขาดนู่นแหว่งนี่ ขาดหน้าขาดหลัง
<laughs> ครับหลวงพ่อ
แล้วไม่เห็นเด็กผู้หญิงอิสลาม นุ่งยีนขาดนู่นขาดนี่เลย
อืมครับหลวงพ่อ
เห็นไหม
ครับหลวงพ่อ
เขาเขาเรียบร้อยปกปิดดีงามมาก
อืมครับ
แต่ว่ามันก็เริ่มนะ จึงมีเด็กรุ่นหลัง จะไม่เอา
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มาก็เจออิสลามหลายคน ไม่ใส่ยับ
ไม่ใส่ใช่ไหมหลวงพ่อ
ไม่ใส่เลย
อืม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 
ไปเรายังเรายังไม่รู้เลย
ครับหลวงพ่อ
ว่าเขาเป็นอิสลามเพราะเราเห็นแต่เขาคุม
<laughs> เข้าคุม
เออตอนนี้ปรากฏว่า มันก็เริ่มมีทุกๆศาสนานะ ของเราเนี่ยเป็นหลานนักการเมืองดังคนหนึ่ง
ครับ
อยู่เด็กเป็นเด็กม ห้า
อ่าฮะ
ประกาศจะไม่เอาศาสนา
โอ้
อาตมาต้องดูคำสอนพุทธเจ้าก่อน พุทธเจ้าเนี่ยสอนไว้ว่าแต่ก่อนก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีต่อไปอนาคตก็ดี เราจะสอนแต่เรื่องทุกข์กับเรื่องดับทุกข์
ครับ
ถ้าบอกไม่เอาศาสนาก็ต้องรอให้อะไรหมดก่อน ก่อนที่ศาสนาจะหมด
ครับทุก
ทุกข์ ทุกข์และกิเลสต้องหมดก่อน
ครับหลวงพ่อใช่ฮะ
พอทุกข์กิเลสคนหมดเนี่ยเขามองไม่จำเป็นเลยว่าศาสนาจะมาทำให้เขาเสียเงินแต่ทนุบำรุงทำไม
อืม ครับครับ
จะต้องทนุบำรุงศาสนาไว้ทำไมจะต้องปกป้องคุ้มครองทำไมเพราะ
ครับ
ไม่มีความจำเป็น แต่ถ้าตราบใดเขายังมีสองตัว
อ่า
มีกิเลสให้เกิดทุกข์ มีความอยาก อยากมากจนทุกข์มาก แล้วอยากแล้วไม่สมหวัง
ครับ
ผิดหวังก็ทุกข์มากอีก ถ้าเขามีหลักธรรมก็อย่างที่เคยเล่าแล้วเล่าอีกว่ามันมีเคสสองเคสเมื่อเร็วๆนี้ เด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปี
ครับ
ไปซื้อโทรศัพท์ จ่ายเงินไปสองพันสามพันแล้วแต่แล้วไม่ได้โทรศัพท์
อืม
เครียด
อืม
เจ็บใจนอนไม่หลับ กินไม่ได้นอนไม่หลับจนประสาทแตก
ครับคุณพ่อ
ตาย
โอ้
ขอถามหน่อยว่า
อืม
เด็กคนนี้เขาตายเพราะไม่มีโทรศัพท์ หรือเขาตายเพราะไม่มีหลักธรรมในศาสนาประโลมใจ ปลอบใจ
ครับ
อีกเคสหนึ่ง แต่ถ้าบอกว่าตะกี้เนี่ยรายกี้เนี่ยถ้าบอกไม่เด็กมันตายเพราะมันไม่ได้โทรศัพท์ แล้วถามว่าไอ้คนโทรศัพท์หายคนไม่มีโทรศัพท์ ในประเทศไทยเยอะไหม
<laughs> ไม่ <laughs> ครับใช่ถูกฮะหลวงพ่อ
มันก็ต้องทุกข์ตายหมดใช่ไหม เพราะมันอ้างว่าตายเพราะมันไม่มีโทรศัพท์
ครับหลวงพ่ออืมอืม
ก็เหมือนเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งมห้า
ครับ
นี่เป็นหลานนักการเมือง
อืมอืม
ว่ามาศาสนาไม่มีประโยชน์
อืม
ถามจริงนะ ไอเด็กที่ตายก็มห้า
ครับหลวงพ่อ
ไปเอาปืนปู่เนี่ยยิงหัวตัวเอง
โอ้ย
แล้วเขียนจดหมายว่า ผู้ชายคนนี้ฉันรักมาก
อืม
เขาไม่น่ามาทิ้งฉัน เมื่อเขาทิ้งฉัน ฉันไม่มีผู้ชายคนที่ฉันรัก
ครับ
ฉันจะอยู่ได้ยังไง
อืมอืมอืมครับหลวงพ่อ
เขาก็เลยเอาปืนปู่เนี่ย
โอ้
ยิงหัวตัวตาย
ตายเลย
ถามว่าแล้วไอ้น้องผู้หญิงคนเนี้ยมันตายเพราะผู้ชายทิ้งมัน หรือว่ามันทิ้งศาสนา
อืม
มันไปผูกใจรักผู้ชาย
ครับหลวงพ่อ
แต่ไม่ผูกใจไว้กับศาสนาบ้างเลย
อืม
เวลาใจบอบช้ำจากฝ่ายผู้ชาย ศาสนาจะได้ช่วยแก้ไขได้
ครับ
ไอ้นี่ตัวไม่มี ไม่มีแต่ผู้ชาย
อืม อืมอืม
ไม่มีหลักศาสนาไว้สู้กับความไม่มีผู้ชาย
โอ้โหชัดเจนหลวงพ่อ
ก็ คนผู้หญิงเนี่ยถ้าผู้หญิงตายเพราะผู้ชายทิ้ง
ครับ
และอีกกี่คนที่โดนทิ้งในประเทศเรา
โอ้โหชัดเจนเลยฮะหลวงพ่อ
ทิ้งเยอะ
ครับ
ลูกสองลูกสามยังทิ้งเลย แล้วไม่ตายหมดเหรอ
<laughs> เออครับหลวงพ่ออือฮึครับ
เอาเถอะ พวกที่บอกไม่มีไม่มี
ครับหลวงพ่อ
แต่ว่าคนต้องคนสอนเนี่ย ผู้นำผู้สอนศาสนา ต้องยกตัวอย่างเคสดีๆ
อืม
ปะทะไว้
ครับหลวงพ่อ
สักวันหนึ่งมันจะต้องถึงบางอ้อ
อืมครับ
แล้วมันจะต้องกลับมามีอย่างแข็งแข็งแรงไม่ได้ไอ้เรื่องว่าไม่เอาศาสนาไม่มีศาสนามันไม่ใช่เพิ่งมามีตอนนี้
ครับหลวงพ่อ
คุณรู้ไหมว่า อินเดียเนี่ย ก่อนศาสนาพุทธเกิดที่นั่น
อืม
และไม่เอาศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธไปอยู่ไหน
อ่า
ไปสู่ศรีลังกา
ครับหลวงพ่ออืม
แล้วต่อมาศรีลังกาหมด มาแผ่มาพุทธด้วย
<laughs>
ศรีลังกาหมดก็มา เอา พุทธเนี่ยไปจากไทยเนี่ยทำไมนะก็เรียกสยามประเทศไทย
ครับ
ก็เรียกสยามวงศ์ ไปเผยแพร่อีก
ครับ
แล้วตอนลังกาเอามาไทยเนี่ยเขาเรียกลังกาวง
อืม
มันหมดกันมาไม่เอากันมาเนี่ยหลายตลบแล้วนะ
<laughs> ครับ
แล้วเชื่อไหมทางรัสเซียโซเวียตอะไรเนี่ยเมื่อก่อนไม่เอา
ครับหลวงพ่อ
ตอนหลังเนี่ย ส่งผู้ชายสามสี่สิบคน มาบวชเพื่อเอาศาสนากลับไปเผยแพร่ประเทศเขา
โอ้สาธุ
ประเทศที่ไม่มีวัดวาอะไรหายไปพักหนึ่งอ่ะ อยู่นี้กลับไปใหม่แล้วไอ้น้องเด็กที่มันไม่เอาตอนเนี้ย อีกสักระยะหนึ่ง พอรู้ว่าตายกันเยอะวัยรุ่นมีปัญหาเยอะ ถามจริงตอนเนี้ยไอ้วัยรุ่นที่บอกศาสนาไม่สำคัญเนี่ย ตัวปัญหาของประเทศชาติไหม
อืมครับ
ถ้ามันไม่มีมันไม่เป็นตัวปัญหานะก็ ยกย่องมันเลย ไอ้น้องไม่ต้องมีศาสนาขอให้น้องอยู่อย่างนี้นะ
อืม
ขอให้น้องอยู่แบบไม่มีปัญหา เชียร์เลย
ครับหลวงพ่อ
อะตั้งลัทธิใหม่เลย
เออ
ลัทธิไม่ต้องมีศาสนา
ครับหลวงพ่อ <laughs> นี่ไงฮะอย่างที่หลวงพ่อบอกว่าเนี่ยมีการฆ่าตัวตายมีอารมณ์เครียดแล้วทุกวันเนี่ยเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับหลวงพ่อ
ใช่ และไอ้โรคซึมเศร้ามาจากอะไร
นี่นี่ไงโรคซึมเศร้า
คนปีศาสนาสวดมนต์ทำวัดภาวนา
ครับ
คนปฏิบัติดีปฏิบัติเป็นโรคซึมเศร้าไหม
เป็นนะเพื่อนไม่ออกไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
ไม่ไม่เป็น ไม่เป็น
<laughs> เอออ่าฮะครับหลวงพ่อก็
ไม่เป็นเลย เป็นก็น้อยมาก
ครับหลวงพ่อฮะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเอาง่ายๆแหละอย่างอย่างที่ผมเอ่อเคยรู้จักใครๆมานะฮะหลวงพ่อกับโรคซึมเศร้าและส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าวัด
เขาไม่เข้าวัดไม่เข้าวัด
ไม่ค่อยเข้าวัด ไม่ค่อยเข้าวัดไม่เคยอ่าสวดมนต์ไม่เคย
ไม่เคยอะไร
ไม่เคยเลย
พวกนี้จะเป็นคนเก็บกดเขาเรียกเก็บกด
ใช่ใช่หลวงพ่อ
เก็บเนื้อเก็บตัว
อ่าฮะ
เก็บกดบุญทานวัดวา แทบจะเป็นคนเกลียดศาสนาเกลียดวัดด้วยซ้ำไป
ครับหลวงพ่อ
พวกที่เป็นอย่างนั้น
อืมครับแหม่ แล้วอย่างนี้เนี่ยเอ่อที่เขากลัวนักกลัวหนาว่ากลัวว่าวันนี้เนี่ย
ถ้าเข้ามาถึงเมืองไทย
เมืองไทย
จะเป็นอย่างฝรั่งฝรั่ง
อืม
คอยดูถึงเข้ามาก็นะ มันก็เป็นพักหนึ่ง
ครับหลวงพ่อ
ไอ้ลัทธิของมันเนี่ยมันจะเผยแพร่อยู่พัก
เออ
แต่สักพักหนึ่ง เมื่อทุกข์ยังไม่จางหายไป กิเลสยังมาตัวใหญ่เบ้งๆมา
โหสุดยอด
มันจะต้องนึกว่าแล้วอะไรแก้ได้
อืม
มีศาสตราจารย์มีด็อกเตอร์คนไหนสอนไว้มั่ง
อืม
มีเด็กอัจฉริยะคนไหนที่เกิดมา สามารถบรรเทาทุกข์ของเพื่อนร่วมวัยร่วมสังคมเขาอะ
โอ้โหจริง
ถ้าเขามีสักคนนะไอเด็กคนนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเขาทันที
ค่ะ
มาตั้งวงไม่มีศาสนาแต่ต้องไม่ร้องไห้นะ
<laughs> ครับหลวงพ่อ
ไม่ใช่เช็ดน้ำตานะ
ครับ
ไม่สะอึกสะอื้นนะ
อืม
ไม่มีคอว่าตีตีบตันคอนะ
ครับหลวงพ่อ
มีแต่โล่งเย็นว่างสบาย
ครับหลวงพ่อ
เย็นโล่งว่างสบายเนี่ย
อืม
คุณจะเอาศาสตร์ไหนมา ถ้าไม่ใช่พุทธศาสตร์ หรือศาสตร์ทางศาสนา
ครับ ครับหลวงพ่อเขามีข้ออ้างในบทความครับหลวงพ่อครับเขามีข้ออ้างในบทความว่าเขาที่เหตุผลที่เขาไม่นับถือศาสนาใด
ไม่ต้องกลัว ใช่
เพราะว่าเขานับถือวิทยาศาสตร์ โอ้โหครับหลวงพ่อ
ใช่ คนนับถือวิทยาศาสตร์นี่สิดี นับถือพุทธศาสนาง่ายขึ้น
<laughs> จริงจริง
ก็อะไรอ่ะ
ไอน์สไตน์เลยครับหลวงพ่อ
ไอ้ตายอ่ะ
อ่าครับอ่า
เขาเคยพูดไว้นะถ้าเขาจะมีศาสนาเขาขอมีเป็นศาสนาพุทธ
โอ้โห
ถ้าจะให้เขามีศาสนา
ครับ
ก็ขอเอาศาสนาพุทธ เพราะมีเหตุมีผล
อืม ครับหลวงพ่อ
ตรงกับวิทยาศาสตร์
อืม ตรงกับวิทยาศาสตร์
หลวงพ่อพุทธทาสเคยพูดไปคำ วิทยาศาสตร์ไปถึงไหนพุทธศาสตร์ก็ไปถึงนั่น
โอ้โห
ก็เดี๋ยวนี้สอนพุทธศาสนาออนไลน์สอนโซเชียลสอนผ่าน
อืม
โลกออนไลน์กัน
ครับหลวงพ่อโอ้โห เขามีข้ออ้างในบทความครับหลวงพ่อครับเขามีข้ออ้างในบทความว่าเขาที่เหตุผลที่เขาไม่นับถือศาสนาใด เพราะว่าเขานับถือวิทยาศาสตร์ โอ้โหครับหลวงพ่อ
ใช่ คนนับถือวิทยาศาสตร์นี่สิดี นับถือพุทธศาสนาง่ายขึ้น
<laughs> จริงจริง
ก็อะไรอ่ะ
ไอน์สไตน์เลยครับหลวงพ่อ
ไอ้ตายอ่ะ
อ่าครับอ่า
เขาเคยพูดไว้นะถ้าเขาจะมีศาสนาเขาขอมีเป็นศาสนาพุทธ
โอ้โห
ถ้าจะให้เขามีศาสนา
ครับ
ก็ขอเอาศาสนาพุทธ เพราะมีเหตุมีผล
อืม ครับหลวงพ่อ
ตรงกับวิทยาศาสตร์
อืม ตรงกับวิทยาศาสตร์
หลวงพ่อพุทธทาสเคยพูดไว้คำ วิทยาศาสตร์ไปถึงไหนพุทธศาสตร์ก็ไปถึงนั่น
โอ้โห
ก็เดี๋ยวนี้สอนพุทธศาสนาออนไลน์สอนโซเชียลสอนผ่าน
อืม
โลกออนไลน์กัน
ครับหลวงพ่อโอ้โหเราจะอบรมยังไงครับหลวงพ่อ
นี่แหละมันต้องหาแต่เดี๋ยวนี้เริ่มมีนะเขาเริ่มตั้งคณะของ นิสิตมหาจุฬา เขาเรียกลง วิทยาลัยสงฆ์เนี่ย
ครับหลวงพ่อ
เริ่มแล้ว
อ่าฮะ
เริ่มทำวิจัยกันว่าจะไปเผยแพร่ยังไงตั้งหน่วยไหนมีองค์กรอะไรต่างๆขึ้นมาแล้ว เช่น ศูนย์วิปัสสนาแล้วก็มีมันไป เทศนาสอนทางวิทยุโทรทัศน์ก็มีไป มี แหมเขาเรียกว่าขั้นเลยโต๊ะครูไปอีก
อืมครับอืม
เหมือนจะเป็นรองจุฬาราชมนตรีหรืออะไรของเขาเนี่ย
โอ้โห
แต่เปรียบของไทยก็ของพุทธก็อาจจะเป็นแบบสมเด็จเลย
ครับหลวงพ่อ
โต๊ะอิหม่ามโต๊ะครู
อืม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะมีมีคนหนึ่ง เคยสนทนากับอาตมา ในงานศาสนาอิสลาม
ครับหลวงพ่อ
เขาบอกว่า สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยเนี่ย แหมมันจะมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด แต่อย่างหนึ่ง ทำไมจะเอาก่อนข่าวก็ได้หลังข่าวก็ได้ เวลาพามทามหน่อย
ครับหลวงพ่อ
ให้สมมติว่าพระดังๆ สักสองสามองค์ หรือวันละองค์ละองค์ละองค์แล้วก็มีบาทหลวง อาทิตย์ละคนโต๊ะครูอิสลามอาทิตย์ละคน
ครับ
อะไรซิกอะไรก็มาเยอะ
อ่า
อาทิตย์ละหนึ่งหนึ่งนักปราชญ์ของศาสนา
อืม โอ้โห
แล้วพุทธก็มีสักอาพุทธเยอะกว่านี้
อ่า
ในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยพุทธสอง
ครับหลวงพ่อ
นอกจากนั้นถัวเฉลี่ยหนึ่ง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 
อืม
เชื่อเหลือเกินแกพูดเนี่ย
ครับ
นิสัยเด็กไทยคนไทยความประพฤติจะต้องเปลี่ยน
โอ้
เช่นอาจจะเด็กขี้เกียจ
ครับหลวงพ่อ
เด็กขี้เหล้าขี้ยาอะไรเนี่ย แล้วก็มีสักคำนะวันนี้พระพยอมอ่ะสมมตินะ
ฮะ
มาไปก็บอกโยม สาธุชนทั้งหลาย คนขยันย่อมอยู่เป็นสุข คนเกลียดค้านย่อมอยู่เป็นทุกข์ จงขยันในเหงื่อออกทางขุมขน ดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจนน้ำล้นออกทางตา จบ เอวัง
อืมเป็น
หรืออีกก็เอา
อ่าฮะ
พอไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับหลวงพ่อ
โกรธคือโง่ โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่ามันจะได้ไม่บ้าไม่โง่ โกรธเขาเท่ากับนั่งจุดไฟเผาใจตัวเอง
<laughs> อืม
จบ
ครับหลวงพ่อ
ส่วนทางนู้นเขาก็ว่าไป
อ่า
คริสต์ว่าไปอิสลามว่าไป
ครับหลวงพ่อ
โอ้
อืม
ผู้นำศาสนาอิสลามคนนั้น คิดดีอะ
ครับหลวงพ่อ
เช้าขึ้นมาให้มันได้ยินนักปราชญ์ศาสนา หลุดออกมาแต่ละคำละคำมั่ง
โอ้ดีจังเลย
ที่ใดที่มีรักมากเกินไป ที่นั้นย่อมมีทุกข์ เมื่อผิดหวังในรัก อะไรก็ว่า หรือเช้าขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีเรื่องว่าอย่ารุนแรง
<laughs> ครับ ครับ
กับคนในครอบครัว
อืม
ถ้าคุณรุนแรงคุณหัวร้อนขึ้นเรื่อยๆคุณคือตัวทำลายบรรยากาศครอบครัว
ครับหลวงพ่อฮะ
อะไรแล้วแต่ มันน่าคิดนะ
ครับหลวงพ่อ
แล้วคิดสกรีนได้ดี
อ่าฮะ
มันจึงเอาเอาถ้าเอาเองนึกเองไม่ได้ก็เอานักปราชญ์เก่าๆพูดไว้เช่นมหาตมะคานธี การฝึกเป็นคนใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เท่ากับฝึกตนให้เป็นมหาโจรปล้นทรัพย์ตัวเอง
ครับหลวงพ่อ
ไม่ต้องมีโจรมาจี้เลยจ่ายหมด
อ่า
ไม่ต้องปล้น
ครับ ครับหลวงพ่อ
จ่ายจนหมดกระเป๋า ส่วน
<laughs>
นี่ที่จริงน่านะเป็นความคิดน่านะแต่ไม่มีนี่
จริงๆนะคุณ ดีมาก อืม
กรมประชาสัมพันธ์หรืออะไรนะ
อ่า
ฟังหน่อยนะ ทำสักนิดไม่ได้เฉลย ขอบิณฑบาต สักวันละหนึ่งนาทีสองนาที จะพอไปจากเวลาพระให้ผู้นำศาสนาได้บ้างไหม เหมือนอย่างคุณทำเปลี่ยนนั่นทำไมทำได้ เด็ก ดูรายการนี้ต้องมีผู้ใหญ่ปรึกษา รายการนี้ ดูได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เห็นพูดซ้ำทุกวัน ไม่ให้เราสักสักครั้งหนึ่ง
<laughs> หลวงพ่อ จะถึงเวลาปันผลแล้วใช่ไหมหลวงพ่อเดือนนี้ธันวาแล้วหลวงพ่ออ่าฮะเนี่ยเดี๋ยว
อีกไม่กี่วันจะมีอาหารจะมีกล้วยแฝนจะมีส้มตำแปดครก
อ่า <laughs> หุย
จะมีคนเอาส้มตำมา
ฮะ
แล้วส้มตำจะมาทำที่นี่นะใครจะเอาส้มตำนี่ตัวตัวเองมีสูตรเด็ดนะ
ฮะ
เอาเครื่องปรุงมา มะละกอที่นี่ คนสับคนคนปลอกมาเอาที่นี่ ขออย่างเดียวเครื่องปรุงที่คุณปรุงล้ำเลิศ ว่าอร่อยที่สุด
โอ้
มะละกอปูเค็มไม่ปูเค็ม แล้วเดี๋ยวอาตมาจะสั่งซื้อไว้สิบกิโลเลย ซื้อกุ้งกุ้งแห้งโลสี่ห้าร้อยสามร้อยนะ
ครับครับหลวงพ่อ
จะซื้อกุ้งแห้งไว้สักยี่สิบกิโล
อืม
เตรียมทำต้มตำ
ครับหลวงพ่อ
มากันนะ วันที่สามเอ็ด วันที่หนึ่ง วันที่สองมีอาหารเลี้ยงปึ๊บมีกล้วยแฝนสุกเหลือง เดินไปก็หยิบปิดทาน
โอ้โห
อามาจะทุ่ม
โอ้สบายจริง
อามาจะของบ
ครับหลวงพ่อ
มูลนิธิ สักแสนหนึ่ง
อ๋อ ฮะฮะ
เฉพาะซื้อเครื่องปรุงส้มตำ เฉพาะ อะไรที่จะแกง น้ำจีนน้ำยา
ครับหลวงพ่อ
อะไรต่างๆเนี่ย
อ่าฮะ
ตั้งยองเป็นแถว
โอ้น่ามา
ใครจะมากิน
ครับหลวงพ่อวันที่อะไรนะหลวงพ่อสามสิบเอ็ด
สามเอ็ด วันที่หนึ่ง
หนึ่ง
วันที่สองแหม พูดไปเนี่ยกลัวแล้วเกิน
ฮะ
วันนี้รถมันไม่มีที่จอด เออพูดถึงตอนนี้ใครจะมาวัดสวนแก้วถ้าหลังจากปีใหม่นะ อย่ามาเสาร์อาทิตย์ ให้มาจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรเงี้ย รถมันไม่แน่น มีที่จอดสบายและอาตมาก็อยู่ต้อนรับทุกวัน อย่ามาอย่างเดียว วันอาทิตย์และวันหยุดสำคัญสำคัญเพราะ ไม่มีที่จอด
แน่น แน่นเลยหลวงพ่อ
แน่นเลยแน่นเลย
โอ้โห
เพราะว่าเดี๋ยวอาตมาจะรีบเร่งทำที่จอดรถอีกสักสี่ห้าสิบคัน
ครับหลวงพ่อ
เพิ่มรับไว้หน่อย
อ๋อ
ไม่งั้นไม่ไหว
เออ
มาแล้วบ่นกันเข้าไม่ได้
ครับหลวงพ่อหมายถึงว่าหลวงพ่อจะขยายไอ้ไอ้ลานจอดรถอย่างเงี้ยหรือทำลานจอดรถใหม่
ใช่ใช่เพิ่มเพิ่มเพิ่มต้องยอมเสียที่
อ๋อ
เพราะนั้นก็เลยต้องเนี่ย ผ่านบอกหน่อยกำลังจะต้องซื้อที่
อืม
สร้างลานจอดรถ เพราะคนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มาเรือ สมัยก่อนนี้มีเรือจอดหน้าวัด เดี๋ยวนี้มันต้องมารถ ก็ถ้าจะร่วมกัน สร้างลานจอดรถ ให้ก็ต้องมีที่ดิน ก็จะต้องซื้อเขาอีกสักสองไร่
ครับหลวงพ่อเพราะว่าเอามาทำเป็นลานจอดรถนะฮะหลวงพ่อ
ใช่ใช่
เออไม่ใช่อะไรหรอกลานจอดรถก็เพื่อว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้า
ก็เพื่อญาติโยมแหละ
ญาติโยมนี่แหละ
มาแล้วจะได้ไม่ต้องห่วงเพราะลานจอดรถแล้วก็ต้องมีคนดูแล
ครับหลวงพ่อ ค่ะ
ใครจะมาขูดมาขีดมาแคะมาแกะอะไร ก็จะได้ปลอดภัย
ครับหลวงพ่ออ๋อฮะเพราะว่าอย่างที่หลวงพ่อท่านเตือนนะฮะวันอาทิตย์เนี่ยจะแน่นนะฮะอ่าแล้วก็
อย่างนี้ แต่ปีใหม่มันก็ทำไงก็ต้องเจอกันนะ
ครับหลวงพ่อ
ก็ถ้าอยากกินเนี่ยมันก็ต้องสามวัน นะ แล้วก็จะไปมีครั้งหนึ่งก็
<laughs>
จับหน้ามะม่วงกินมะม่วงยายกลำ
อืม ครับหลวงพ่อ
แล้วก็ไปครั้งหนึ่งก็นู่นเนี่ย เดือนเออมันต้องเดือนกันติดติดกันเลย
ครับหลวงพ่อ
เดือนเมษา
อ๋อ
สงกรานต์
สงกรานต์อ๋อครับหลวงพ่อของหลวงพ่อ ไม่มีสวดข้ามข้ามข้ามคืนใช่ไหมหลวงพ่อมีใช่ไหมหลวงพ่อเอ้าบอกเลยหลวงพ่อ
อ๋อมีอ่ะมีมี ที่นี่ อย่าลืมนะ
<laughs> บอกเลยหลวงพ่อ
ไปเที่ยวไกลๆไปเที่ยวต่างประเทศปีใหม่เนี่ยขนเงินออกนอกประเทศเห็นสองสาวนั่นไหม ไปเที่ยวหนาวเย็นแล้วก็ตาย
อืม
ตกเหวตกอะไรไป อยู่เมืองไทยมาวัดสวนแก้วปลอดภัยที่สุด เจริญพร
อืมสาธุฮะอ่า เรามาสวดมนต์ข้ามปีมากินส้มตำกันท่านผู้ชมครับนะฮะกับที่
ตอนนี้มะละกอกำลังเยอะเลย
วัดสวนแก้ว โอ้นี่ไงฮะนี่นะฮะหลวงพ่อ
มะละกอเยอะใช่
นี่ฮอลันดา
เนี่ยเดี๋ยวจะมีกล้วยแฝนนะ
ฮะ
แฝนสักยี่สิบเครือ
หูเต็มนี่เลยของพ่อ
แขวนนี่เลย
อุ้ย
มีอะไรมั่งแขวนกล้วยหอมแขวนกล้วยไข่แขวนกล้วยเล็บมือนาง
ฮะ ครับ หู
แล้วอีกตัวหนึ่งโอ้โห
เออ
ลูกมันสวยมาก
ครับ
นวลนาง
ว้าว
มะม่วงสีเปลือกเป็นนวล
อ่าครับหลวงพ่อ
สวยมาก
ครับหลวงพ่อเพราะว่าที่สวนเนี่ย อ่ากล้วยเนี่ยเป็นพระเอกเลย
พระเอกเลยทีนี้ ไม่มีคำว่าหมด
<laughs> ไม่มีบท
แล้วนี่สั่งอั้นไว้แล้ว
ครับหลวงพ่อ
สั่งไว้ให้มันสุก ขาต้นเลย
ฮะ
วันวันที่ ยี่สิบไปเนี่ยไม่ให้ตัด
ครับ
ให้สุกคาต้น
ฮะ
ตัดเอาวันที่ยี่สิบเก้า
ครับหลวงพ่อ
สามสิบสามเอ็ดสุกพลึดพอดี
ได้ครับหลวงพ่อฮะ อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับในส่วนในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการเอาส่วนครับหลวงพ่อ
เออนี่ เดี๋ยวมีตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
เมื่อไม่นานเยอรมันเขาทำวิจัย
ต้องปิด ฮะหลวงพ่อ
เขาบอกหัวปลีกล้วยเนี่ย เฉพาะกล้วยน้ำว้านะ
ฮะ
วิเศษ
เอาเหรอหลวงพ่อ
มันมีสารใยอะไรเนี่ย
ฮะ
ในอาหารสูงมาก
ครับ
นั้น ที่นู่นเขาขายหัวเท่าไหร่ เก้าร้อยห้าร้อยบาทผมไปแค่เนี้ย
ฮะ อ่าฮะ ฮะ
เขาซื้อกินสารอาหารมันเขาไม่ได้กินแบบแบบเรา
ฮะ
แต่บ้านเราเนี่ยหัวเท่าไหร่ สามบาท สามบาทห้าบาทที่นู่นห้าร้อยบาท
<laughs> ต่างประเทศใช่ไหมหลวงพ่อ
เยอรมัน
เยอรมัน
คือคนผู้หญิงไทยเนี่ยไปได้สามีเยอรมัน
อ่า ครับหลวงพ่อ
แล้ว สามีเขาไปทำวิจัย
อ่า
เขาก็เลยสั่งซื้อไปเยอะเลย
โอ้โห
เดี๋ยวนี้หัวปลีไทยเข้าไปเยอรมันบาน
อ่า เอ้าแล้วหลวงพ่อล่ะ
แหมยังไม่ได้ส่งกัน
<laughs>
ยังไม่มีสายนอกต่อมาออเดอร์
ก็อ่ะเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญใครที่จะ มาคุยงานกับหลวงพ่อในเรื่องของการส่งออกก็ก็เชิญเลยนะฮะกราบนมัสการลาแล้วหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ไปแล้วท่านผู้ชมครับนะฮะท่านอยากที่จะต่อยอดต่อบุญนะฮะก็มาที่วัดสวนแก้วนะครับเดี๋ยวผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุธรรมและทีมงานต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ